วันนี้ผมจะพามาดูปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กไอ pcx นะครับผม นี่มอเตอร์นะครับ อันนี้ของมอเตอร์ของเวฟร้อยสิบไอนะครับผม อันนี้เขาเขียนไว้ข้างกล่อง จอมทอง บาร์ไม่บาร์ แกะดู หกบาร์นะครับ เขียนว่าหกบาร์นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวตนของเขาจริงๆบ้างนะครับ ตัวตนจริงๆของ pcx นะครับ นี่นะฮะ ยังไม่แกะ เท่ากันนะครับผม pcx กับเวฟร้อยสิบไอ ความสูงน่าเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ความสูงเท่ากัน รูเดียวกันด้วย โอเค แต่ว่าไอ ตัวนี้เนี่ยจะทรงจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าถังมันลึกนะครับ ก็เลยทรงยาว แต่ว่าปั๊มตัว เล็กๆเองนะครับ ตอนถอดออกจากถังถอดยากมากนะครับ เนี่ย พอถอดออกจากถังผมถอดยากมากก็เลย ได้แกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แกะตัวนี้เสร็จก็ออกมาแกะตัวนี้ แกะตัวปลั๊กนี่นะฮะ ตอนใส่คงไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนออกเนี่ยออกยากแน่ เพราะว่ามัน มันจะเป็นงัดกันอยู่ในถังอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาเราดึงออก เนี่ยไอเนี่ยมันจะลอยอยู่เงี้ยนะฮะ กดลงแล้วมันก็ จะดึงไม่ออกอยู่ดีนะครับ มันจะแน่นพอดีเลยนะครับ ต้องก็เลยแกะตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ออกมาก่อน เอาหางออกมาก่อน เอาหางออกมาเสร็จก็ค่อยลากตัวนี้ออกมาตามนะครับ เนี่ย ปลดตัวนี้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุด นะครับ นี่ตัวกรองก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใน ในไอตัว pcx นะครับ เดี๋ยวโปรดูปั๊มติ๊กเดี๋ยวผมให้ให้ดูในรูนะครับ ติดเครื่องครับ ผมเอา นี่ ถุงมาทับไว้ อะไรหล่นไป อ๋อก็เป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ปิดไปก่อน อืม ทับไปอีกรอบนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จก่อนนะครับ อันนี้นะครับถ้าเรากลัวลืมแล้วก็ไอ ขีดไว้นะครับผม เนี่ยฮะ ง่ายๆสมมติว่าถ้าใครกลัว เอ๊ะถ้าสอดสายตรงไหนออกมันจะลืมหรือเปล่านะครับ ก็ขีดไว้ จะถอดข้างบนก็ได้จะถอดข้างล่างก็ได้นะครับ ถอดด้านล่างง่ายกว่านะครับผม อันนี้ สีเหลืองนะครับ อืมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ พอเราออกแค่สองเส้น <laughs> สีเหลืองให้เป็น เหลืองนะครับ ถ้ามันเกะกะแล้วก็ถอดสายไฟ อืมตัวนี้ถอดได้ไหม ถอดได้เหมือนกันแต่มันแน่นนะ ไม่ถ้ามัน มาร์กไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าเราไม่ต้องถอดก็ได้นะ ช่างรื้อครับรื้อ อ่านี่คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือกอง นี่เป็นกองน้ำมันเหมือนกันนะครับ ส่องดูในรูหน่อยมีอะไรไหม ในรูก็ไม่มีอะไรนะครับ รูนี้ก็โล่งๆก่อนจะเอาอะไรมาก็เราก็เคาะเคาะก่อน เผื่อมีอะไรติดอยู่นะครับ เผื่อมีแหวนมีอะไรแต่ส่องแล้วไม่มีนะครับมีแต่ ตอนนี้ตัวน้ำมันนะครับ น้ำมันอันนี้น้ำมันอะไรไม่รู้รูไหนนะ ขอดูหน่อย รูดูดมันน่าจะ รูดูดรูนี้นะครับ รูอากาศครับผมมันเป็นรูอากาศ รูอากาศให้ตัวนี้หมุนนะครับเอาละ ค่อยๆแกะ จะช้าหน่อยนะครับผม แล้วก็มีลิ่มตามขอบนะครับเนี่ย มีลิ่มตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ใช้เหล็กพิเศษนี่แหละค่อยๆแงะออก นะครับ เพราะด้านล่างเราแกะหมดแล้วนะครับ แกะหมดแล้ว รูนี้จะตรงกันนะครับ มีอีกอันหนึ่ง เอาไปแล้ว นะฮะหลุด หลุดออกไปนู่นเลย ก็มีลิ่มล็อกแบบนี้นะครับผมอ่ะ อ่าออกมาแล้วนี่ ต้องดูว่าแกนยาวเท่ากันไหมนะครับมันจะมีโอลิงอันนึงนะครับผมเวลาใส่ก็ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโอลิงมันขาดนะครับผม โอลิงตัวนี้ชอบเปื่อยนะครับถ้ายัดไม่ดีมันขาดอันนี้รอ อันนี้เป็นรูน้ำมันใหญ่มากเหมือนกันนะครับ รูในนี่ก็ ใหญ่เหมือนกัน เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่มิลนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางสี่มิล เส้นผ่าศูนย์กลางในกลมๆนี้สี่มิลนะครับ เดี๋ยวดูเส้นผ่าศูนย์กลางในปั๊มติ๊กมั่ง มันจะมืดไปหน่อยนะครับมืดหน่อย สี่มิลนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมรูน้ำมันนี่สี่มิลนะครับ แล้วรูล่างล่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้ามิลนะครับ รูรูล่างนี่เส้นผ่าศูนย์กลางห้ามิลนะครับ รูดูดน้ำมันนะครับ รูบนนี่สี่มิลนะครับผม รูบนสี่มิลนะครับ มาดูความสูง ความอ้วนนะครับ สูงน่าจะเท่ากันเนาะ เหมือนกันยังกับ แกะกล่องเลยนะครับ เหมือนกันยังกับ อันเดียวกันว่างั้นเถอะ มุมเดียวกันเดะเลยนะครับ มุมเดียวกันนะครับ อันนี้ PCX นะครับ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่า ใช้ปั๊มติ๊ก ใช้ปั๊มติ๊กเวฟร้อยสิบไอนะครับ อ่า ปั๊มติ๊กนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูรูบน เช่นกันครับ สี่มิลนะครับ นี่รูบน สี่มิล รูล่าง อันนี้ของใหม่นะครับผม นี่ของใหม่ ห้ามิลนะครับผม เท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ อ่า สรุปแล้วว่าก็คือ PCX เนี่ยใช้มอเตอร์ปั๊มติ๊ก เวฟร้อยสิบไอนะครับ เวฟร้อยสิบไอ ขนาด เหมือนกัน หมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่อะไรติด เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมก็ซ่อมปั๊มติ๊กนี่แหละครับ เมื่อก่อน งัดช่วยเวลาแกะก็ค่อยๆงัดออกมาอย่างนี้นะ แงะขอบแล้วก็เอาตัวนี้ออกมา ทำฐานตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ผมก็จะใส่ เข้าไปนะครับ เนี่ย อันใหม่นะครับ อันใหม่ หกบาร์ หกบาร์นะครับ พี่น้อง น้ำมันทาสักหน่อย เดี๋ยวไอโอลิงเขาขาด เดี๋ยวโอลิงเขาขาดนะครับ น้ำมันทาสักหน่อยหนึ่ง เนี่ย โอลิงดำๆนะครับ เห็นไหม อืมเข้าแล้วป๊อกป๊อกนะครับ อย่างนี้ ต่อมาเราก็ก้นมันมาใส่เหมือนเดิมนะครับ สายไฟนี่ก็ช่างมัน แต่ตรงไหนก็มันมีรูนะครับมันมีรูเล็กๆนี่อยู่เนี่ย นี่รูใหญ่กับรูเล็กนะครับรูเล็กมันจะเข้ารูนี้นะครับ รูอากาศ อ่าฟ้าน่าจะมุมนี้นะ ให้มันตรงกัน นี่นะ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วเราก็กดเลยครับกดกดหนึ่งสองสาม แก๊ปนะครับ อืมนี่ไม่เข้าอีกแก๊ป อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันก่อน เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก ที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ อืม สีเหลือง สีเหลืองที่มาร์กไว้นะครับให้มันตรงกันนะครับผม บวกกับลบนะครับสีเหลืองเป็นบวกนะครับ สีเขียวนี่เป็นกาวเป็นลบแน่นอนนะครับ เขาเขาไว้ประมาณนี้นะครับ ฮะ การต่อของผม นี่ก็ลากสายมา มือจะพันกันหน่อยนะครับผมมือจะพันกันหน่อย <laughs> แล้วก็พันมารอบนี้ เข้า อ่าอันนี้ อันสีแดงนี่ผมจะมาร์กไว้เป็นสีน้ำเงินนะ ใส่ใส่สีไอ้ที่ไม่มีสีก็ใส่ง่ายๆอ่าใส่ด้านในออกมาหาด้านนอก นี้เป็น สาย วัดระดับน้ำมันนะครับ อ่าสายวัดระดับน้ำมันหมดไม่หมดนี่คู่นี้คู่หน้า คู่แรกเนี่ยเป็นปั๊ม อ่าเป็นปั๊มติ๊กนะครับ อ่าต่อมาลืมหลอดอากาศ หายใจนะครับอากาศหายใจ ใส่ด้านถนัด อืม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวไอ้นั่นที่เดี๋ยวผมผมไปหาซีลใส่ก่อนนะครับ โอลิงใส่แล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่ไปในเครื่องนะครับ เช็ค อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็เช็คดูอีกทีหนึ่ง เช็คที่ขานี้ด้วยนะครับ ขาเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมไฟมาส่องให้ดู นะ ระดับน้ำมัน เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะมีขาเหล็กอยู่สองข้างนะ เนี่ย ขา จะมีลวดอยู่สามอันนะฮะ เห็นไหม นั่นแหละครับ ลวด ถ้าขาเนี่ยมัน มัน มัน ไอแตะแผ่นปริ้นอยู่นะครับ แตะแผ่นปริ้น อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย วัดระดับน้ำมันเนี่ย มันจะ อ่า วัดระดับน้ำมันได้นะครับ แต่ว่าของใครถ้ามันกระพริบกระพริบอยู่หน้าจอแล้วมัน วัดระดับน้ำมันไม่ได้นะ ตัวนี้ เสียนะครับ ชุดนี้นะฮะ อ่า ตัวเนี้ย ขา เหล็กด้านในมันจะขาดนะครับผม ขาไอ ขาหน้าสัมผัสฮะ หน้าสัมผัสแล้วกันครับ มันจะขาดนะครับผม อันนี้เป็น ปั๊มติ๊กเก่านะครับ ปั๊มติ๊กเก่า เอาคืนเจ้าของรถไป เดี๋ยวเขย่าดูนะว่ามัน แน่นไหม แน่นอยู่นะครับ แน่นอยู่ นี่ของแท้นั่นแหละ อ๋อ มีเสียงอยู่นะครับ ตอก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 อยู่นะครับ ขาเข้ามา เปลี่ยนปั๊มติ๊กอยู่ อันนี้ใส่ปั๊มติ๊ก pcx นะครับผม pcx เนี่ยมัน มันจะแคบนะครับ แล้วก็มันใส่ไม่ค่อยได้นะครับ ก็วิธีใส่ก็ต้องถอดถังนะครับผม ถอดถังแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงผมทำให้ดู ตอนตอนทำไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เอาให้มันอยู่ นะฮะ อ่ะ ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับผม เนี่ย เอามาไว้ในร่องนี้เลยเนี่ย เอาตัวตัวถังเนี่ยมาค้างไว้ตัวตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ แย่ไอตัวลูกลอยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็บีบบีบบีบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยเอาค่อยมาขันน็อตใหม่ ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ มันใส่ยากมาก เพราะมันแคบจริงๆ <laughs> แคบแบบโหดเลยนะฮะ เนี่ย นี่ก็ใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีใส่ก็ต้องถอดน็อตนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ แล้วก็ถอยหลังลงมานะครับ มันจะมีพื้นที่ตรงนี้ให้เราได้หน่อยหนึ่งนะครับผม หน่อยเดียว นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเราก็ขันน็อต ใส่ยางให้มันพอดีนะครับผม ถ้าใส่ยางไม่ดีมัน มันจะ ไปกดโดนขอบยาง ขอบยาง ขาดได้นะครับ ถ้าขอบยางขาดนี่ น้ำมันมันซึมนะครับ เอาไม่อยู่นะครับผม นี้พอเรา ใส่ปั๊มติ๊กเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเติมน้ำมันลงไปนะครับ เมื่อกี้ดูน้ำมันออก มาไว้ขวดหนึ่งนะครับ นี่ลองเติมน้ำมันแล้วเราเอียงดู ถ้าไม่รั่วก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ลองดูก่อนนะครับ เราผมจะเติมน้ำมันเข้าไป เติมข้างนี้ดีกว่า นั่นไม่ใช่น้ำมันมันรั่วน้ำมันมันหกนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำมันไม่ใช่น้ำมันมันรั่วน้ำมันมันหก <laughs> เราปิดฝาปิดฝาก่อน เช็ดก่อนเนาะ อืม ไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปแล้วจะคิดว่ามันใช้ได้เลยนะครับ บางทียางขอบยางมัน ขาดนะครับผม ขอบยางมันขาดเนี่ยมัน มันจะกันน้ำมันไม่อยู่นะครับ ขอบยางก่อนก่อนใส่ก็ทาอะไรที่มันลื่นๆก่อนนะครับ เป็นน้ำมันสักหน่อยลูบๆให้มันมันลื่นๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่ะเดี๋ยวเอียงดูอ่ะ เขย่าเขย่าดูแล้วกัน อืม โอเค ไม่ซึมนะครับ แห้งแกกนะครับ โอเค ไม่มีซึม ไม่มีซึม โอเคนะครับ เสร็จสิ้นในการใส่ปั๊มติ๊กนะครับผม ตอนใส่ถ้าเราไม่ถอดน็อตนะครับ บอกตรงๆเลยว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับ ยัดเข้าไม่ได้แน่นะครับ ยัดเข้าไม่ได้แน่ๆ อีกทางหนึ่งก็ต้องถอยเครื่องนะครับ ถอยเครื่องออกมาแล้วก็ถอยถังออกมาใส่ด้านนอกเลยนะครับ ถ้าวิธีรัดรัดง่ายๆก็คือแบบตามที่ผมบอกอะถอดน็อตสี่ตัว สอง สี่นะครับ แล้วก็ เอาเอา เอาลูกลอยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆม้วนม้วนตรง สายสายลูกลอยนะสายไฟลูกลอยอ่ะค่อยๆเข้าไป แล้วก็ไส้กรองเข้าไป แล้วก็อัดก้นมันเข้าไปนะครับผม มันจะ ค่อยๆเข้านะครับ พอดีนะครับ แล้วก็ยางก็ใส่ไป ยางก็คล้องไปทีหลังครับ คล้องคล้องตรงนี้ตรงนี้ เข้าทีหลังนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน พื้นที่แคบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพวกคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันอยู่บนถังมันเปลี่ยนง่ายนะครับ มันเปลี่ยนง่าย เวฟร้อยสิบไอมันก็เปลี่ยนง่ายนะอันนี้โอ้โห มหาโหดนะครับ เปลี่ยนยากจริงนะครับ โอเคนะครับ ของ pcx นะครับ รื้อไม่เหลือนะครับ บอกตรงรื้อไม่เหลือจริงเนี่ย รื้อไม่เหลือเลย ถ้า รื้อนิดเดียวก็มองไม่เห็นนะครับ ก็เลยรื้อหมดเลยนะครับ